You're fine for a while, but you start to lose control. He's down in the dark, he's down in my heart. He waits in the wings, he's got.
โอ้โหลองน้ำเยอะเลยนะเพื่อนๆวันนี้นะ ฝนลงเบาๆนะครับนะ แล้วก็น้ำค่อนข้างแรงนะ ลองน้ำนี่เต็มไปหมดเลยอ่ะวิ่งมาแล้วนะผมหลบไฟก่อนนะเดี๋ยวท่านโชคชัยจะแสบตานะครับนะ
วิ่งมานะครับเพื่อน
โอ้ยเพื่อนๆมาแล้วครับ
ครับมาแล้วครับ
วู้สุดยอด
เป็นไงครับ
สุดยอดเลย
เมื่อกี้นี่เห็นไหมเมื่อกี้นี่
บอกเพื่อนๆ
เป็นไงครับเพื่อนๆครับโอ้โห
บอกเพื่อนๆก่อนกี่รอบกี่รอบ
สองรอบครับรอบที่สองครับผม
สองรอบโอ้โห
รอบที่สองครับ
สุดยอด
ไงครับ
โอ้โหมาแล้วนี่นี่
เยี่ยมครับ
โอ้โห
ตัวแรกครับตัวแรก
ไซส์สวยนะ
รอบที่สอง ไซเกือบโลนะครับ
ไซส์เกือบโลนะปลาจีนนะเพื่อนๆนะ
เกือบโลนะครับปลาจีน
โอ้โหหมานจริงๆ โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย วู้ เปิดสวยเปิดสวยวันนี้นะ
แหไม่ใช่บาทนะเมื่อกี้
โอ้มีกำลังใจเยอะเลย <laughs> นี่ดูไซส์ปลาก่อนนะให้ดูไซส์ปลาก่อนนะ
ตอนนี้ยังอยู่ในโต๊ะอีกตัวนึงนะมันใต้สองโล
ยังมีในตู้อีกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆนะยังไม่ได้ให้เพื่อนๆดูนะ
สองโลกว่านะ
ตัวนั้นไซส์ประมาณสองโลได้เพื่อนๆ
นี่
เดี๋ยวให้ดูไซส์นี้ก่อนนะตัวนี้น่าจะประมาณเกือบโลได้นะ
เกือบเกือบโลครับ
เออโอเคเจ๋วสุดยอด
ตายไปเนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะผมอยู่ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะฝั่งระบายน้ำออกทะเลนะครับนะก็เมื่อกี้นะให้เพื่อนๆดูผลงานกันก่อนเลยนะ มาถึงนี่ท่านโชคชัยหว่านไปก่อนเลยนะสองรอบนะรอบที่สองก็ได้ตัวเลย <laughs> แจ๋วเลย
โอเค เพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆมาลุ้นกันหน่อยนะครับอยู่ที่คลองส่งน้ำเพื่อนๆมาช่วยกันลุ้นหน่อยนะมันจะได้ปลาอะไรบ้าง
นะ โอเค เออครบ อันแน่อันแน่โอ้วันนี้น่าจะหมานนะ
น่าจะมานครับ
ขออีกสักตัวสองตัวได้ไหม
เอาสักสามตัวก็พอ
<laughs> สามตัว <laughs> เออเอาโอเคลุยลุยลุย
ตัวละโลสามตัวก็พอ มา
ครับ
มาติดตามมาเพื่อนๆ
โอเคเพื่อนๆนะก็อย่างที่บอกในคลิปก่อนหน้านี้นะคือวันนี้เนี่ยท่านโชคชัยเนี่ยเขามาหว่านตอนกลางวันไปแล้วนะครับนะแล้วก็ได้ปลาจีนมาตัวหนึ่งจริงๆก็ติดมาสองตัวตัวหนึ่งร่วงน้ำนะครับแล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ยได้มาแล้วนะ ไซส์ประมาณสองโลได้นะอ่าเก็บไว้ในถังนะเดี๋ยวตอนที่ให้เพื่อนๆดูปลารวมเนี่ยเดี๋ยวเอามาให้ดูด้วยนะครับนะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยหว่านไปสองรอบนะก็ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะ โอ้วันนี้ท่าทางน่าจะ มากระดวงแล้ววันนี้ <laughs> นะก็โอเคครับนะเดี๋ยวไปติดตามรับชมกัน
เพื่อนมาลุ้นยังไงครับเดี๋ยวรอมันจะเห็นมันค่อยบานดีเท่าไหร่นะ
เออมาแล้วมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานเพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะ ไปครับไป อ่ามาลุ้นกันหน่อยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวหลบไฟหน่อยนะจะไม่ฉายไฟลงน้ำนะเพื่อนนะ
นี่ก่อน เพื่อนๆลุ้นหน่อยดิจะได้มีไหมตัวนี้
เดินมานู่นแล้วเพื่อนนะ ตามน้ำไปเรื่อยครับน้ำแรงครับวันนี้ครับ เออมีปูมาแทนใช่ไหม
ปูไม่มีปลามีปู
<laughs> ได้ปูมาแทนแล้วล่วงไปแล้ว
ข้างนอก ก็สตาร์ดีน่าจะได้ได้ลุ้นนะ
อ่ารอบนี้น่าจะได้ลุ้นเหรอ อันแน่ อ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเพื่อนนะเดี๋ยวท่านโชคชัยก็เดินไปนู้นนะเดี๋ยวผมไปถ่ายใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันใกล้ๆครับเพื่อนนะ จะได้ลุ้นไหมครับ อ่ายังเงียบอยู่นะครับเพื่อนนะ อ่าไปลุยกันเพื่อนนะเดี๋ยวรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะแล้วก็ถ้า อ่าไม่เจอตัวเนี่ยเดี๋ยวเราจะย้ายหมายกันนะเพื่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆนะให้เขาเดินไปนู่นเนี่ยสุดทางนู้นนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับเพื่อนๆ นะโอเคเงียบเนาะ
เอายัง
อ่ะโอเคเพื่อนๆนะก็สำหรับอ่าหัวสูบนะฝั่งระบายน้ำออกทะเลนะก็ อยู่กับท่านโชคชัยประมาณครึ่งชั่วโมงนะก็ได้มาหนึ่งแต้มนะแล้วก็ค่อนข้างเงียบนะผมเลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะย้ายไปหัวสูบบางปลานะเดี๋ยวไปเจอกันที่หัวสูบบางปลานะ
โอเคมาเพื่อนๆมาติดตามหน่อยมาลุ้นกันหน่อย บางปลาจะได้ปลาอะไรมั่งแต่รู้สึกว่าน่าจะปลาเยอะนะ
อ่า น่าน่าจะมีปลาเข้านะเพราะว่าวันนี้ฝนมันตกนะฮะเพื่อนๆนะก็เลยคิดว่าน่าจะมีแต้มอยู่นะครับนะไปเดี๋ยวไปเจอกันที่หัวสูบบางปลากันครับ
โอเค
เอานะเพื่อนนะเดี๋ยว ให้ท่านโชคชัยก็เดินไปคนเดียวก่อนนะต้องขออภัยด้วยนะที่ผมไม่ได้ ส่องไฟท่านโชคชัยนะเพราะว่าเดี๋ยวปลาจะตื่นนะ แล้วเรามาถึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงหว่านรอบแรกเลยนะครับนะเดี๋ยวมันลุ้นนะครับนะ ให้เขาแห่ขึ้นมาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวผมก็ตามเขาไปถ่ายใกล้ๆนะครับนะ ก็สำหรับหมายนี้นะผมเคยมาเช็คแล้วรอบหนึ่งนะ คราวที่แล้วก็มาประมาณครึ่งชั่วโมงนะก็ ปลาเข้าเกือบทุกรอบนะเพื่อนนะ เอาล่ะ ไปลุ้นกันเพื่อน ดูนี่เป็นยังไงบ้าง มารอบแรกนี่หมันๆอยู่แล้ว
พร้อมหรือยัง
อ่านะหามุมให้เพื่อนก่อนนะ
อยาก
อ่ะมาลุย หมันๆนะรอบแรกอ่ะ มีแต้มอยู่แล้วเนี่ยนี่ไงมาแล้วนี่ไหมมาแล้วมาแล้วนี่ ดูซิจะมีไซส์ให้เราหรือเปล่าครับ โอ้มีตัวเล็กติดมานะเพื่อนๆนะ หมายนี้ปลาเยอะครับนะเดี๋ยวมาดูเลยนะ
มาเลยนะครับ
โอ้โห
มาเต็มเลยนะครับ
ปลาเต็มเลยนะนี่นะ
ครับ ยังไงครับ
ซักเกอร์
เออปลานิลก็เพียบเลยนะครับ
ซักเกอร์ก็เยอะปลานิลก็เยอะนะครับแต่ว่ายังไม่เจอไซส์ใหญ่นะเท่าที่เห็นนี่ก็คือไซส์เล็กๆทั้งนั้นนะครับนะ
ยังไงครับ
นี่นะ
ไซส์นี้เป็นไงพี่ใหญ่เอาไหม
เห็นนะ
เอาไหม
วิ่งลงไปนู่นแล้วนะครับนะ
ใส่กระป๋องไว้ป่ะ
โอเค
กระป๋องนี่
นี่อีกตัวหนึ่งนี่อยู่นี่นี่ฮะนี่นี่นี่ตะเพียนตะเพียน
เปลี่ยนมีตัว
เออเอาตะเพียนอีกตัวหนึ่ง
กล้องก่อน
อ่าเดี๋ยวท่านโชคชัยเขาไปเอากระป๋องมาใส่ก่อนนะเพื่อนๆนะ
เยอะนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมเพื่อนๆดูก่อนเนี่ย นี่มันเป็นซักเกอร์นะซักเกอร์กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองเท่าที่เห็นนี่สองตัวนะแต่ว่า หอยเพียบเลยนะครับนะ นี่ ตะเพียนอยู่นี่นะแล้วก็ นี่ตะเพียนนะแล้วก็ตรงนี้มีปลานิลอีกตัวหนึ่งนะ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เพื่อนนะรอบนี้ยังไม่เจอนะคราวก่อนนี้ได้ปลาจีนนี่น่าจะไซส์เกือบโลนะสวยๆเลยนะ อ่ะถังมาละกระป๋องมาแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวท่านโชคชัยก็ปลดก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะ น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งอะ <laughs> นะมาลุ้นกันต่อเพื่อนนะ รอบสองนะครับนะ เมื่อกี้รอบแรกเพื่อนดูก่อนนะนี่ รอบแรกนี่ นะห้าแต้มเลยนะเพื่อนๆนะรอบแรกนะแต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่นะครับนะหมาย หมายนี้ปลาเยอะเพื่อนๆนะ ปลาเยอะมากนะแต่ว่า ส่วนมากจะไซส์ไม่ใหญ่ครับนะก็มาเช็คหมายเพื่อนดูกันนะครับนะ วันนี้ก็อยู่ครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมนะเพื่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ไปคลองส่งน้ำมา คลองส่งน้ำก็ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันครับถ้าปลาไม่เข้านี่ผมกับท่านโชคชัยรู้แล้วย้ายเลยนะครับนะ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปลาเลยต้นต้น
อุ้ยอุ้ย ปลาอะไรดิ้นปลาอะไรดิ้น
ต้น ต้นนะ
ปลาช่อนปลาช่อน
ใช่ป่ะ
ปลาช่อนหรือซักเกอร์ อ่า ปลาเยอะเลยเพื่อนนะแต่ว่าตัวเล็กนะ แล้วก็ซักเกอร์นี่มาเกือบทุกรอบเลยนะโอ้โห อือหือนู่น โดดไปนู่นแล้วนะ
ก็จะเป็นรุ่นบนเลยนะ
เหนื่อยตอนปลดเนี่ยเพื่อนนะ <laughs> โอ้ซักเกอร์มาทุกรอบครับหมายนี้ซักเกอร์เยอะนะบอกเพื่อนไว้ก่อนนะครับนะท่านไหนที่จะลองเข้ามาเช็คหมายดูก็ ถ้าตั้งใจมาหาซักเกอร์ไม่ผิดหวังครับ <laughs> อ้าวนี่
จะเอาช็อกเกอร์บอกได้นะไปส่งให้ถึงบ้าน
เออเอาซักเกอร์บอกได้ท่านโชคชัยบอกนะ
นี่ไง
ยังไงอะไรปลากระดีอ่าปลากระดีก็มาเพื่อนนะ นี่ปลากระดี
ครับปากกดี
อ่ามา ลงถังไว้ก่อนนะ
นี่ปลานิล
กะว่าจะหว่านสักห้ารอบก็พอแล้วนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าปลามันเยอะครับ แล้วก็ปลามันตัวเล็กครับแล้วก็ ต้องอาศัยดวงนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดอยากได้ปลาใหญ่หรือว่าอยากได้ปลาจีนเหมือนคราวที่แล้วนะ <laughs> วันนี้น้ำเยอะครับเลยลองมาเช็คดูนะครับนะ
ใส่หัวเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ท่านโชคชัยปลดต่อนะครับเพื่อนๆนะ อ่าเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับนะ ผมไม่ได้ฉายไฟลงน้ำนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวท่านโชคชัยเขา ซุ่มดูปลาสักนิดหนึ่งนะครับนะ
ไหนไปบ้าน
รอบนี้เป็นไงแหไม่ค่อยบาน เฮ้ย ไม่ค่อยบานนี่แหละ นี่แหละหมาน หมายนี้ยังไงก็ได้หมายเนี้ย ปลาเยอะจัดอ่ะ
ตื้นครับรอบ ถามก่อน
อ้าวติดติดหรือเปล่า <laughs> งานเข้านะเดี๋ยวติดนะเนี่ย นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นี่ขนาดแหไม่บานนะเนี่ยดูนะดูเนี่ย
ดูครับเพื่อน
เยอะแค่ไหนเนี่ย เห็นไหม ปลาเล็กไปน้อยนี่สิบตัวนะเพื่อนนะ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับนะ แต่ซักเกอร์มาทุกรอบ <laughs> อันนี้
แหไม่บานนะครับ
นี่แหไม่บานนะเนี่ยเห็นไหมปลานิลเองละ เสียดายนะไซส์ไม่ใหญ่นะถ้าไซส์ใหญ่นี่ผมว่าหมายแตก <laughs> ไซส์ใหญ่นี่หมายแตกแน่นอนเพื่อนนะ หมายนี้ปลาเยอะครับ ครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วเพื่อนนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรขี้เกียจปลด <laughs> ปลดไม่ไหวสงสารคนปลดนะ
หมดไม่ไหว
เพื่อนๆเห็นว่าวันนี้นี่เราใช้ แหได้นะ แหได้นี่ สามเซนสิบสองศอกใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ยปลาตัวเล็กนี่มันมันติดมาด้วยนะแล้วก็เศษขยะนี่ติดมาเรื่อยๆนะครับนะ ส่วนแหเอ็นเนี่ยนะยังไม่ได้บอกเพื่อนๆนะแหเอ็นเนี่ยขาดไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนะครับไอแหเอ็นที่มันขาดเนี่ยไว้ ทางเพจนะ เพื่อนๆ ที่กดติดตามเพจอยู่นะก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับนะ ไปเช็คหมายกับท่านโชคชัยมานะปรากฏว่าแหเอ็นเนี่ยเราหว่านไปเนี่ย รอบแรกอ่ะไม่เป็นไรครับรอบสองอ่ะเรียบร้อยเลยครับนะ เศร้าเลยคลิปนั้นนะ ไม่ได้อัพลง YouTube นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแชร์ให้เพื่อนๆทางเพจนะครับได้รับชมกันนะครับนะสำหรับ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะ <laughs> ลุยกันต่อครับเพื่อนๆ อีก สองสาม รอบน่าจะพอแล้วนะครับนะ
รอบนี้น่าจะเยอะครับ
อ่า ไป เรานี่น่าจะเยอะท่านโชคชัยบอกนะซักเกอร์ใช่ไหม
สเกอร์
<laughs> ซักเกอร์น่าจะเยอะ หว่านมาเนี่ยซักเกอร์เข้าทุกรอบนะเพื่อนนะ โห
เดี๋ยวรอบนี้มาลุ้นปลาช่อนกันหน่อย
เอาปลาช่อนมาฝากเพื่อนหน่อยดิ
มาลุ้นปลาข้อปลาข้อ
ปลาข้อ <laughs> ปลาข้อนี่อะไรภาษาอีสานนะ
ใส่สารปลาข้อ
เออปลาข้อนะ อ่ะมาลุ้นนะเพื่อนๆนะ
ซักเกอร์ได้แน่ๆ แต่ยังหนักเลยครับ
หนักอยู่หนักอยู่นะท่านโชคชัยว่านะ
ดีครับดีอยู่
ปลาดินด้วยปลาดินด้วย มาดูมาดูกันมาลุ้นกันครับ
เออครับ
โอ้โหซักเกอร์มาอีกแล้ว มาทุกรอบนะ หมายนี้ซักเกอร์ไม่มีแห้วครับ
เออเต็มไปเลยครับ
นี่ โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดครับเพื่อนๆ
เออเนี่ยไม่ต้องพูดถึง เออหวานเลยครับ
อ่าอีกสองแต้มนะตัวเล็กเหลือเกิน
ปลามเยอะจริงนะแต่ตัวมันเล็ก
อืมท่านโชคชัยบอกปลาเยอะจริงครับแต่ว่าเสียดายตัวมันเล็กครับ
แต่ซักเกอร์ไม่เล็กนะ
<laughs>
บอกให้ซักเกอร์ไม่เล็กนะเพื่อน
แต่ว่าซักเกอร์ไม่เล็ก <laughs> ไอปลาที่เราต้องการเนี่ยตัวเล็กหมดนะไอที่ไม่ต้องการเนี่ย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะ นะปลดยาวๆไปครับเพื่อนๆลุยกันต่อครับเพื่อน มา รอบนี้จะเป็นยังไง อ่า ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
เกอร์ชักเกอร์ชักเกอร์
<laughs> ซักเกอร์ซักเกอร์ซักเกอร์ ซักเกอร์เยอะเกินฮะ ออเดอร์ได้นะซักเกอร์หมายนี้นะ
ส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยนะ
<laughs> เดลิเวอรี่ถึงบ้านเลย เอาฝนเริ่มลงอีกแล้ว พอดีแหละเดี๋ยวอีกสองรอบพอแล้วนะ มันมันเยอะมากนะแต่ว่ามันปลาตัวเล็ก
นี่ครับผม
เอาเอาเอาอะไรดิ้นอุ้ย
ปนินปนินไซส์ใหญ่ครับปนินไซส์ใหญ่ครับผม
มาแล้วนี่
อุ้ยไซส์เกือบโลครับปนินไซส์ใหญ่ครับ
ไซโบนินโบมาแล้วเพื่อนๆนะโอ้ย
โอ้ย โอ้ เป็นไงครับเพื่อน
นินโบมาแล้วนี่เป็นไง
โอ้เป็นไงครับ
โอ้ย
ยอดไหมครับเพื่อนโอ้โห
วู้ฮู้แจ๋ว
จุกรู
นินโบนินโบ
เรนโบว์ครับ
โอ้โห อืมอืมอืม แหมไม่เล็กนะผมขอสอนคำพูดนะหมายนี้นะ <laughs> ปลาไม่เล็กนะ นี่ดู นินโบนะ ฝ่ามือเต็มๆนะตัวนี้นะ
เกือบโลครับเกือบโล
โอ้ยดูสิ
ครับเพื่อน
แม่ โอ้โห
เป็นไงครับ
โอ้โหผมว่ามีเจ็ดแปดขีดนะเนี่ยฮะ
ยอดเลยครับไม่เล็กนะ
ทำเป็นเล่นไปนะดูนะ
ดูครับ ดูมือนะ
ใหญ่กว่ามือนะเดี๋ยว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 กล้องไม่โฟกัสนะอยู่ใกล้ไปหน่อยเดี๋ยวผมถอยนิดนึง
ใหญ่กว่ามือนะ
นี่ โอ้โห
ไม่เล็กนะครับ
กลับบ้านได้แล้ว
เอาเอาลุ้นมาลุ้นอีกตัวหนึ่งเพื่อนๆเอาอีกตัว
อ่าอีกลุ้นอีกตัวหนึ่งนะสองรอบนะสองรอบนะ
สองรอบครับผม
ปลาเยอะเพื่อนนะสองรอบพอแล้วครับนะ นี่ระหว่างไปกี่รอบแล้ว สี่
สี่รอบแล้วอันนี้นี่ตัวเล็กก็เต็มมาด้วยนะ
สี่รอบแล้ว ตัวเล็กมีตลอดนะเพื่อนนะนี่ตัวเล็ก
ปลาใหญ่อยู่นั่นลึกเลยวะ
เออปลาใหญ่อยู่น้ำลึกนะท่านโชคชัยบอกนะแสดงว่าหมายนี้เพื่อนๆต้อง หว่านออกไปไกลๆหน่อยนะครับนะ แต่ตอนนี้ฝนลงละ สองรอบพอแล้วนะท่านโชคชัยนะ <laughs> เดี๋ยวหนีไม่ทันนะฝนลงละ
โอ้หอย
เอาละเพื่อนนะก็อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจะมูฟกันแล้วนะฝนเริ่มลงแล้วครับ เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะฝนนะ อ่าสวย เดี๋ยวมาลุ้นรอบสุดท้ายนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เพื่อนครับพร้อมหรือยังดูกับชักเกอร์หน่อยครับ
มาลุ้นปลาซักเกอร์กันหน่อยครับ <laughs> ดิ้นไหมดิ้นไหม เป็นไง ตัวเล็กอ่ามีแต่ตัวเล็ก
ตัวเล็กครับ อ๋ออันนี้พอแล้วนะครับ
อ่ามีแต่ตัวเล็กเพื่อนๆนะอ่านี่สะบัดหลุดไปแล้วนะ เอาละเพื่อนนะก็ รอบนี้ก็มีแต่ตัวเล็กมานะครับนะ
เล็กเลย
ก็ เออเล็กแค่นั้นเลย นะโอเคครับนะ วันนี้น่าจะพอแค่นี้นะครับนะ
โอเคแค่นี้กันนะ
เอาละเพื่อนนะก็ถึงเวลาต้องจากลากันแล้วนะเดี๋ยวก่อนที่จะจากลากันนะเดี๋ยวให้เพื่อนดูผลงานปลารวมกันนะ ก็สำหรับวันนี้นะ ไปสองหมายกันนะ ไปที่หัวสูบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะฝั่งระบายน้ำออกทะเลนะครับแล้วก็มาที่หัวสูบบางปลานะครับนะไปเดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมกันก่อนครับ ให้ดูผลงานปลารวมวันนี้นะ นี่นะครับนะ มีปลานิลนะไซโบนะหนึ่งตัวนะแม่เกือบเท่าปลาจีนเลยนะฮะนะตัวนั้นก็เกือบโลนะนั่นน่ะนะ นี่ปลาจีนนะครับไซส์เกือบโลนะตัวนี้นะ
ตัวใหญ่ไซส์สองโล
ตัวใหญ่ด้านโชคชัยบอกว่านี่ไซส์สองโลได้นะครับนะโอ้โห วันนี้ lucky นะไป หัวสูบนะครับฝั่งระบายน้ำออกทะเลมา ครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็มาหัวสูบบางปลายครึ่งชั่วโมงนะครับนะส่วนที่เหลือก็จะเป็นเนี่ยครับ ตัวเล็กเต็มไปหมดเลยนะ นะครับนะ ก็โอเคครับเพื่อนๆนะประมาณนี้ครับ เอาแล้วเพื่อนๆนะก็ถึงเวลาต้องจากลากันแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับนะ ก็วันนี้เนี่ยเราไปมากี่หมาย
ไปสองไม้ครับผม
สองหมายนะ หมายแรกเราไปที่หัวสูบก่อนเนาะ
อ๋อ ไม้แรกไม้แรกก็ได้พวกปลาจีน
หมายแรกเป็นปลาจีนนะที่คลองส่งน้ำนะครับนะแล้วก็หมายที่สองเนี่ยเป็นปลานินโบนะอยู่ที่หัวสูบบางปลานะครับนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้ปลาจีนมาสองตัวเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยมาหว่านไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ไม้ที่สองได้ปลานิล กลางวันได้ตัวหนึ่ง
กลางวันนี้ตัวหนึ่ง
วันนี้ได้ตัวหนึ่ง
แต่ว่ากลางวันจริงๆติดมาสองตัว
สองตัวเลยหลุดไปตัวหนึ่งครับผมเพราะว่าปลาจีนเยอะมาก
เออกลางวันจริงๆก็ได้สองตัวนะมันร่วงตกน้ำไปตัวหนึ่งนะ แม่เสียดายนะ
โอเค
อ่ะโอเคครับ
วันนี้แค่นี้กันนะครับเพื่อนๆลากันนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
เออโอเคนะก็เอาเป็นว่าต้องขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมกับท่านโชคชัยเหมือนเดิมนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ